สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องการลงทุน คงไม่พ้นไปจากการเก็บทองคำ ช่วงแรกผมจะเอาคลิปการทำนายเรื่องทองคำของอาจารย์แม่มาให้ดูก่อนนะครับ ส่วนช่วงท้ายผมจะมีเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดนะครับ ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับว่าราคาทองคำเป็นอย่างไร
ที่ฉันพูดถึงเรื่องทองนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนแรกมันสามมันสามสามหมื่นหนึ่งพันใช่ไหม
ค่ะ
พี่บอกมันสามจะไปสี่หมื่นมันก็มาสี่หมื่นสองพี่บอกจะไปหกตัวนี้มันมาห้าหมื่นกว่าแล้วนะ
ใช่
พอหกหมื่นแล้วนะสิงหาเป็นต้นไปมันจะขึ้นไปเป็นแปดหมื่น
อุ้ยอาจารย์แม่ให้เป้าใหม่
พวกที่เล่นทองมันเลยเพราะวิชามาจากตัวเลขตัวเลขไม่เคยโกหกใคร
ค่ะ ตอนนั้นอาจารย์แม่ให้เป้าหกหมื่นสี่หนูว่ามันสูงแล้วแล้วมันก็จะถึงแล้วอาจารย์ให้เป้าใหม่เป็นแปดหมื่นเลยนะคะ
สิงหามันจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะมันจะไปถึงแปดหมื่น
อ่า โอ้โห
ใครเล่นทองมันนั้นสบายใจได้เพราะเราพูดมาจากตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างที่ตัวเลขมันให้มานี่นะตัวเลขไม่เคยหลอกลวงใคร
อืมวิชาทอง
ที่จึงเรียกตัวเลขนี่มันคือฟ้าลิขิต
ค่ะ วิชาทองอยู่ในหุ้นนะคะเอออยู่ในตำราเล่มนี้นะคะ
หน้าหนึ่งหนึ่งแปด
ไปศึกษากันได้
หน้าหนึ่งหนึ่งแปดนะ
หวยหุ้นบอลทอง
พอมันไปหกหมื่นแล้วนะมันจะเป็นแปดหมื่นจำไว้เลยนะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
อย่าไปฟังใครฟังฉันนี่แหละ
แล้วก็
เพราะวิชาฉันนี่นะพิสูจน์ได้หมด
สวัสดีครับ ซูดินเลขฟ้าลิขิต วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ผมจะมาพูดถึงการหาเป้าหมายราคาทองคำในวิชาโหราศาสตร์ตัวเลข ผู้คิดค้นคืออาจารย์แม่วิสาระประนมกร ท่านคิดค้นวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขและอีกหลายวิชา และวิชาที่ผมอยากนำเสนอในวันนี้ก็เป็นวิชาตรวจสอบเป้าหมายราคาทองคำจากกราฟผมได้นำราคาทองคำที่เกิดขึ้นจริงและราคาคำนวณเป้าหมายจากวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนหลังไป สิบ ปี จาก scatter plot ตัวนี้พบว่าตัวเลขทางสถิติ significant difference คือมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มีความสัมพันธ์กันถึง เก้าสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ R square ศูนย์จุดเก้าสี่ศูนย์สอง คราวนี้เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำกันว่า เป็นยังไงเนาะ จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ปัจจุบัน สีส้มเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายในการคำนวณ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยเป็นราคาทองคำที่เกิดขึ้นจริง จะเห็นว่ามี อ่า ดิฟมีส่วนต่างกันอยู่พอสมควร คราวนี้หลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาเนี่ยจะเห็นว่าแนวโน้มเนี่ยตามกัน แล้วก็ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย นะจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยเป้าหมายอยู่ที่ แปดหมื่น แต่ว่าจะสิ้นสุดที่กรกฎาคมหกเก้านะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้สอง สองทางนะครับ ทางแรกก็คือว่าราคาทองคำอาจจะขึ้นต่อเนื่องไปเป็น sideway up ไปเรื่อยๆ หรืออีกในหนึ่งก็คือว่าจะย่อตัวลงนะครับ นะย่อตัวลง หลังจากกรกฎาคมหกเก้า หรือถ้าทางตัวเลขดูละเอียดเนี่ยผมก็เห็นว่ามันย่อตัวเนี่ยอาจจะเป็นช่วงปลายปีนี้ธันวาจนถึงมกรานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น sideway up ไปเรื่อยๆนะ แน่นอนว่าไม่แนะนำให้นักลงทุนเก็บในระยะสั้นนะครับ เพราะว่าระยะสั้นเนี่ยค่อนข้างผันผวน งั้นเนี่ย ถ้าอยากเก็บทองแนะนำให้เก็บตั้งแต่สาม สามถึงสี่ปีขึ้นไปจะเห็นว่าตั้งแต่ หกหก หกเจ็ด หกแปด นะ หลัง หกแปด ไปแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ปีเนี่ย ประมาณ สองห้าเจ็ดสอง เนี่ย จากตัวเลขทองคำจริงๆเนี่ย แก้สมการออกมาแล้วอ่ะ จะได้ราคาทองคำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น บาท นะ แต่เป้าหมายเนี่ยทะลุแสนไปแล้ว ก็การันตีเลยนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย ถ้าเก็บตั้งแต่ปี สองห้าหกแปด เนี่ย จนถึง สองห้าเจ็ดสอง เนี่ย ราคาทองคำจะวิ่งไปอย่างน้อยนะครับ แปดหมื่น บาทนะ หรืออย่างมากก็อาจจะประมาณสักแสนหนึ่งแสนสองนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบวิชาโหราศาสตร์ตัวเลขในการหาเป้าหมายราคาทองคำแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ